สองเทคนิค พูดยังไงไม่ให้อายกล้อง คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่เวลาออกไลฟ์สด ที่เวลาทำวิดีโอ พอเปิดกล้องปุ๊บ จะมองกล้องทีไร เขินอายทุกที นั่นเป็นเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณกำลังจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็น แต่คุณก็มีความรู้สึกกังวลว่า เฮ้ย สิ่งที่ฉันทำมันจะดีพอไหม ฉันยังไม่เก่งเลย ฉันยังไม่มีประสบการณ์เลย พูดไปจะมีใครเขาว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดีพอดูสิ อยากเป็นดาราหน้ากล้อง วันนี้ผมมีสองเทคนิคดีๆ มาแบ่งปันกันครับ หนึ่ง คุณจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อนว่า กล้องมันคือเพื่อนของคุณ เพื่อนไม่ว่าที่เราจะพูดอะไรก็ได้ พูดคุยได้ทุกเรื่อง และเพื่อนคนนี้ก็ไม่เคยงอแง รับฟังทุกเรื่อง เราจะพูดอะไรไป เขาก็จะคอยรับฟังเรา เวลาเราคุยกับเพื่อนสนิท เรามีความรู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่าพูดคุยได้ทุกเรื่อง พูดอะไรไปเขาก็รับรู้ และไปด้วยกันได้ การพูดกับกล้องก็เช่นเดียวกันครับ ให้คุณทำความรู้สึกแบบนั้นเลย พอทำไปสักพักคุณจะเริ่มชิน แล้วคุณจะคุยได้ทุกเรื่องเลยฮะ สอง ให้คุณคุยกับกล้องทุกๆวัน ข้อนี้คุณสามารถทำได้เลย ไม่ว่าจะตื่นนอน ไม่ว่าจะกินข้าว ไม่ว่าจะก่อนเข้านอน คุณจับมือถือทั้งวัน แต่ถ้าคุณลองปรับเปลี่ยน มาลองคุยกับกล้อง มาลองพูดกับกล้อง มาลองมองรูกล้องไอ้รูเล็กๆเนี้ยทุกทุกวัน แล้วพูดกับเขาทุกวันครับ คุณจะเริ่มชิน คุณจะเริ่มพูดได้เก่งขึ้น คุณจะขจัดความเขินอายออกไปจากตัวคุณได้เยอะมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำในยุคนี้แล้วนะครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่กล้าที่จะคุยกับกล้อง คุณจะเสียรายได้มหาศาล ถ้าวันนี้คุณยังคุยกับกล้องไม่เก่ง คุณจะพลาดโอกาสดีๆ ที่มันจะเข้ามาในชีวิตอีกเยอะเลย แต่ถ้าวันนี้คุณพูดกับกล้องเป็น คุณคุยเก่ง ไม่ว่าคุณจะขายอะไรคุณก็ขายได้ ไม่ว่าคุณจะไลฟ์สด ไม่ว่าคุณจะทำวิดีโอ ไม่ว่าคุณจะถ่ายภาพ คุณจะเป็นตัวเองครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนครับผม ผมครูอิ๊ดอรรถพล Imagery Expert สวัสดีครับ